กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้มีโอกาส มาติดตามตัวเลขกับน้าหน่อยอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นได้เลขดีเลขเด็ดครับผมหลวงปู่มาบอกเพิ่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะสิเป็นตัวใดก็มาถาม กับน้าหน่อยเบิ่งครับ สวัสดีครับน้าหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อัน น้าหน่อยนั่งเอาเลยเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
โอ้นั่งนั่งจังได้นั่งสมาธิคือเก่าบ่ครับ
คือเก่าเหรอครับ
โอ้ เพิ่นนั่งสมาธิคือเก่าเด้อครับท่านผู้ชม เว้าให้ฟังหนะครับนั่งจังไดนั่งตอนจักทุ่มครับ
ผมสามสี่ทุ่มครับ
โอ้ช่วงสิเงียบๆแน่เนาะ
ครับ
ครับผมน้าหน่อยนี่เพิ่นก็เป็นผู้มีญาณทิพย์ญาณวิเศษเด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ หลวงปู่คุณครูบาอาจารย์มาบอกน้าหน่อย ตายแล้วฟื้นครับถูกไฟช็อตตายเนาะครับเนาะมื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้ใส่ ชุดขาวครับท่านผู้ชมเพิ่นบ่ได้ใส่ชุดขาวครับมื้อนี้ เนาะครับเนาะเป็นมื้อวันหยุดบ่ได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ นั่งได้เลขจักตัวน่ะหน่อย
เลขสามสี่ตัวนี่ล่ะ
โอ้เลขสาม สี่ตัวสาม สี่ขุมนี่เนาะครับเนาะบ่หลายเนาะครับเนาะ อัน ผู้เพิ่นมาบอกว่าจังไดครับ
ให้โชคให้ลาภนะครับ
โอ้สิสิให้โชคให้ลาภนี่เนาะ
แม่น
บอกเป็นตัวเลยบ่ครับ
บ่นิมิตมาเลยครับ
โอ้ นิมิตนี่คือแนมเห็นเลยเนาะ
แม่นครับ
อืมครับครับครับน้าหน่อยนั่งจักมือล่ะครับ
ประมาณหกเจ็ดมื้อพุ่นอาทิตย์นะครับ
อืมครับ นั่งเทื่อละหกเจ็ดมื้อจังได้เลขสามสี่ขุมมานี่เนาะ
แม่นครับ
ครับผมแต่ละมื้อนี่ก็ ยังมื้อก็เห็นยังมื้อก็บ่เห็นซั่นเด้เนาะ
มิดไปเลยบางมื้อ บางมื้อก็บ่มีกระแสอิหยังมาเลย
อืม บางมื้อก็เงียบ
เงียบ
มันแนมเห็นหรือมันเป็นในความมืดบ่มันขึ้นในความมืดบ่ครับ
มืดมืดมาเลยครับ
มันเป็นมืดมืดมาแล้วก็ตัวเป็นตัวเลขขึ้นมา
แม่นครับ
ตัวสีสีแดงหรือสีหยังครับตัวเลข
สีมัวๆเนี่ยครับ
สีม่วงๆ
ครับ
ก็แนมเห็นน่ะว่าฮู้เป็นตัวเลขเนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ครับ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  อะไรเพิ่นก็เป็นผู้ปฏิบัติธรรมเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะเข้าวัดฟังธรรม หลังจากที่เพิ่นประสบอุบัติเหตุไฟช็อตครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะก็ขอโทษขออภัยหน่อยๆได้หลายเด้อครับที่เว้าแต่อันเรื่องไฟช็อตครับผมครับขอโทษขออภัยครับ อัน ตัวเลขตัวไหนเนาะครับ อันคืนแรกนี่เห็นบ่ครับ
ขึ้นเนี่ยเห็นลางๆ
คืนแรกนี่เห็นล่างๆเห็นบ่ชัด
เห็นเลขเลขเก้าเห็นแต่เลขเก้า
เห็นแต่เลขเก้า โอ้คืนแรกเห็นแต่เลขเก้าเด้อครับท่านผู้ชม คืนสองล่ะครับ
มาสองตู้เลย
มาสองตัวเลย
แม่น
ตัวตัวไหนครับ
เลขแปดกับเลขสาม
เลขแปดกับเลขสาม
แม่น
ร่วมกันแล้วก็เป็นเลขสามตัวบ่หรือหรือแยกออกครับนี่
รวมกันเลยเหรอครับ
ร่วมกันเลยเนาะ ก็เป็นเลขตัวใดครับบอกให้เอฟซี
เก้าเก้าสามแปด
โอ้เก้าสามแปดเนาะครับเนาะหน่อยเนาะ
อืม
ตัวนี้นั่งสองคืนเนาะ
แม่น
นั่งสองคืนได้เก้าสามแปดเด้อครับท่านผู้ชมเก้าสามแปดมาที่นั่งอีกอยู่บ่ครับคืนต่อไปคือจังว่านั่งหกเจ็ดคืน
นั่งไปเรื่อยล่ะครับ
โอ้เห็นบ่บาดนี้เห็นอีกอยู่บ่
มันก็มีมาแต่จั่งซี้ล่ะครับ
อืมเสียงหยังโทรศัพท์บ่ล่ะหน่อย
แต่ว่าเก้า เก้าก็เป็นหกก็ได้เดะ
โอ้เก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะ
แม่น
ครับผมหกสามแปดก็ได้เก้าสามแปดก็ได้เนาะหน่อยเนาะ
แม่น
ครับอันบาดนี้เห็นอีกตัวใดแน่ครับเห็นว่ามีเลขสามสี่ตัว
ก็เห็นแค่นี้ล่ะครับ
อืมเห็นเก้าสามแปดนี่เนาะ
แม่น
ครับผมสองตัวมีบ่ครับ
สองตัวนี่ก็สามเก้านะครับ
สองตัวนี่สามเก้าเนาะ
อืม
โอ
แต่ว่าเก้ากับหกก็ตัวเดียวกันเดะ
้ เก้ากับหกกับตัวเดียวกันอีก
แม่น
<laughs> ก็ตัดเลนเนาะครับหน่อยเนาะ
สามหกกับสามเก้า
อืมครับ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 มีซ้ำนี่เนาะ
มีส่ำนี้ครับ
โอ้ยมักแห้งเนาะครับหน่อยเนาะเลขตัวนี้เนาะ
อืม แต่ว่าอย่าหลงแปดเก้าห้านำนะ
แปดเก้าห้า
เลขสามตัวน่ะ
อืมแปดเก้าห้านี่มาได้ไสครับ
นิมิตมาเลยคือกันครับ
เห็นคือกัน
เห็นคือกัน
อืมครับแปดเก้าห้า
แม่น
แปดเก้าห้าเลขสามตัวกับเก้าสามแปดกับแปดเก้าห้านี่มักตัวใดแห้งครับ
มัก อั่น เก้าเก้าสามแปด
โอ้เพิ่นมักเก้าสามแปดเด้อครับท่านผู้ชมน้าหน่อยมักเก้าสามแปดครับอันนี้นิมิตลอยมาเห็นเลยครับว่าซั่นเนาะครับเนาะเป็นตัวเลขให้เห็นเก้าสามแปดหกสามแปดก็ได้มันเป็นตัวเดียวกันเด็กเก่าเพิ่นว่าน้าหน่อยเนาะครับเนาะ
อืม
อันแปดเก้าห้านี่ก็เห็นคนละมือบ่ครับ
คนละมื้อครับ
อืมคนละมือเนาะครับเนาะครับสามเก้านี่แหละครับน้าหน่อยเห็นคือกันบ่
เลข เห็น แต่ว่าเลขตามนะครับ เลขสามเก้านี่
อืม โอ้ตัวนี้เลขสามเก้านี่เป็นเลขมากเนาะ
ครับ
เลขมากเลขตาม
กับหกสองนำ เลขตาม
โอ้ โอ
สาม้เก้ากับหกสอง
สามเก้าหกสองนี่เป็นเลขน้าหน่อยมากมาแต่ใด
แม่นครับ
ตามมาแต่ใดพระหามันออกวันซะ
แม่น หกสามเก้า เลขสามตัว
ครับครับโอ้แต่แต่เห็นนี่
เก้าสามแปด ตรงตรง
เก้าสามแปดกับแปดเก้าห้าเนาะ
แม่น
ครับอืมเป็นนิมิตเห็นกับหลวงปู่คุณครูบาอาจารย์น้าหน่อยมาบอกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะผู้เพิ่นมีจิตมีจิตพิเศษบ่นะน้าหน่อยเขาเอิ้นหยังก่อ
อืม บ่บ่ครับ มี มี มีญาณมีหยังนี่ครับ
โอ้เขาเอิ้นญาณเนาะ
ครับ
ญาณทิพย์ญาณวิเศษนี่ล่ะเนาะ
แม่นครับ
โอ้ครับครับครับน้าหน่อยเพิ่นก็ไปทำบุญประจำผมยินข่าวว่ามีวัดใดมีงานมีการก็ไปซอยตลอดตามที่บ่าวแอมติดต่อกับน้าหน่อยโทรมาหาก็เพิ่นว่าเพิ่นไปวัดว่าซั่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้เพิ่นอยู่บ้านก็เลยมาเยี่ยมน้าหน่อยครับมาสอบถามตัวเลขครับก็เลยเลขสามตัว สองหาง กับเลขสองตัวสองหางเนาะ หกสองกับสามเก้าแม่นบ่ครับน้าหน่อย
ครับ
ครับผมเลขสามตัวกับ
เก้าสามแปด
เก้าสามแปด
แปดเก้าห้า
แปด ครับโอ้นี่แหละครับท่านผู้ชมมาถ้ามันเข้ากับความฝันท่านผู้ชมมักเนาะครับเนาะ ผู้เพิ่นก็ มีญาณทิพย์ญาณวิเศษครับ ไปเห็นนรกเห็นสวรรค์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เห็นยมทูต ยมทูตเป็นตัวแนวไหนครับทูตที่หลายหรือว่ามันลบหลู่สาธุลูกหลานขอโทษขออภัย
ก็เป็นอยู่ในภาพอยู่วัดนี่ล่ะครับ
โอ้ตัวสีแดงบ่ครับ
บ่ดำเลยครับ
ตัวดำคือใหญ่บ่
แม่น คือยักษ์นั่นล่ะครับ
คือ โอ้ คือยักษ์นี่เว้าให้ เอฟ ซี ฟังแหน่ มื้อนั้นอันก็ขอโทษ เอฟ ซี หลายๆอันที่ว่าเบาแอมเราต้องเว้าตัดให้หน่อยเว้าจบก่อนแหน่เพราะว่า <laughs> อ้ายผมเนาะก็ขอโทษ
ก็อยากรู้
ครับ เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้ครับ เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้ เนาะครับอ่ะเว้าให้ฟังอีกจักหน้อยนะครับน้าหน่อย เพื่อเป็นแนวทางครับ เพิ่นกำลังคิดอยู่เด้อครับ
ว่า ว่าจั่งใดบัดนี้
อันยมทูตนั่นอันตัวดำเนาะ
แม่นครับ
โอ้ตัวสีดำกะ อยู่กันหลายองค์บ่เขาเอิ้นองค์หรือเอิ้นหยังก่อน
เขียนตัวครับโต
เอิ้นตัว โอ้อยู่กันหลายบ่ในนรกนั่นน่ะ
โต หลายครับ
เป็นกองทัพคือทหารนี่บ่ครับ
แม่นแม่น
อืม เป็นกองทัพคือทหารตัวดำเบิดเลย
แม่นครับ
ใส่ ผ้าแพร่จงกระเบนบ่เอ้ยเขาเอิ้นหยังก่อนฮะ
ก็แบบนั้นครับ
ผ้า ขม่า เนาะ
ครับ
โอ้ครับครับถือหอกถือดาบแม่นเบิดเลย
แม่นครับ
ครับครับครับนี่ล่ะครับ นรกสวรรค์มีจริงเนาะสวรรค์ล่ะเห็นบ่บัดนี้
สวรรค์บ่ บ่ทันเห็น
<laughs> ยังมันถึงสวรรค์ที่สันเนาะครับเนาะครับผม
บ่ทันเห็นสวรรค์
เห็นแต่กระทะไฟฟ้าน่ะ
ครับผม อืม
กระทะอิหยังก็เขาเอิ้นหม้อ
กระทะไฟฟ้า
กระทะ
ทองแดง
จังไดกระทะทองแดงตัว
กระทะ กระทะทองแดง
กระทะทองแดง
<laughs> เห็นกระทะทองแดงเด้อครับท่านผู้ชมเนาะตัวใหญ่เนาะใหญ่บ่
แม่น ใหญ่
สูงใหญ่ดำครับท่านผู้ชม
แม่น
เป็นตาย้านว่าหน่อย
แม่นครับ
ครับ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  โอ้ครับก็ขอบคุณน้าหน่อยหลายๆเด้อครับที่ให้แนวทางดีๆสำหรับเบาแอมเราทงกับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะเลขน้าหน่อยก็เอาย้ำอีกนะครับน้าหน่อยตัวใดก่อนนะเบาแอมก็ลืมๆนะ
เก้า เก้าสามแปด
เก้าสามแปด
กับอิหยังเกาะ หกสามเก้า
หกสามเก้า
แม่นครับ
ครับ
อย่าว่ากัน กันหกสอง
กันหกสอง
แม่นครับ
อีกตัวหนึ่งแหละครับสามตัวกันมันตัวไหน
แปดแปดเก้าห้า
แปดเก้าห้าเนาะครับเนาะ
ครับ
แปดเก้าห้าเก้าสามแปดมากเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ครับ ขอบคุณหน่อยได้หลายเด้อครับที่ให้แนวทางดีๆขอบคุณครับหน่อยสวัสดีคร
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเบาแอมเราตรงกับสีเขียนใส่กระดาษในแคปหน้าจอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับหน่อยเพิ่นก็อยู่บ้านมื้อนี้มันก็ว่างครับผม เดี๋ยวก็สิเบิ่งตัวเลข ของหน่อยครับและแคปหน้าจอครับครับผมท่านผู้ชมที่เคารพ นี่เด้อครับเลขหน่อย เพิ่นมักเนาะครับเนาะ ที่วงกลมไว้สีแดงๆนี่เด้อครับเด้อท่านผู้ชมเนาะครับเนาะเลขนิมิตเห็นครับผมท่านผู้ชม นิมิตเห็นเป็นมีจิตวิเศษญาณญาณวิเศษญาณทิพย์เนาะครับท่านผู้ชม เก้าสามแปด เก้าสามแปดเด้อครับเด้อตัวรองนี่ก็เป็น แปดเก้าห้า แปดเก้าห้า ตัวรองครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเลขนำครับเลขมักสองตัวนี่เป็นเลขมักมักแห้งก็คือสามเก้า กับ หก สองครับ สามเก้านี่ มันก็ตรงกันกับเลขสามตัวเพิ่นมัก พอดีเลยกับนิมิตเห็นเนาะครับเนาะ เก้าสามแปด เก้าสามแปดครับท่านผู้ชม ตัววงกลมๆไว้ตัวเด่นเด้อครับเด้อ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ สำหรับคลิปนี้เบาแอมเราตรงกะสิลาท่านผู้ชมไปก่อนคันถามีคลิปใดดีๆเด็ดๆเบาแอมกะสิ เสาะหามาให้แสวงหามาให้ เอฟ ซี อีกคือเก่าเนาะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแอมเราทงนำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ